กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายชิตวันชินอนุวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายเขตหนึ่งอำเภอเมืองเชียงรายจากพรรคก้าวไกลท่านประธานครับในการพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นที่ที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติในที่นี้ได้พิจารณาอยู่กระผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นว่าการกระจายอำนาจสู่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างแท้จริงในร่างพรบที่แก้ไขเพิ่มเติมนี้คือการกระจายอำนาจจากคณะกรรมการกลางไปยังคณะกรรมการจังหวัด ในการพิจารณาสอบแข่งขันสอบคัดเลือกข้าราชการและพนักงานราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งเดิมอำนาจนี้ต้องได้รับความเห็นชอบหรือมติจากส่วนกลางก่อนจึงจะสามารถดำเนินการได้ครับท่านประธานแต่ในประเด็นที่ผมเป็นห่วงที่สุดคือความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการสอบแข่งขัน เนื่องจากองค์กรปกครองส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะสามารถจัดสอบแข่งขันสอบคัดเลือกได้ด้วยตัวเองซึ่งในส่วนนี้อาจจะเกิดในระบบอุปถัมภ์ขึ้นมาได้แต่เดิมกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น จัดสอบข้าราชการโดยไม่ทราบเลยว่าผู้ที่สอบคัดเลือกได้จะเป็นใครแต่ในกรณีนี้ ที่ผู้สมัคร รู้จักกับผู้บริหารส่วนท้องถิ่นหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียฝากลูกฝากหลานเข้าองค์กรเพื่อเข้ารับราชการส่งผลให้ประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการลดลง อีกทั้งหากใช้ระบบอุปถัมภ์มากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดความระส่ำระสายเกิดความเสียขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติราชการของเจ้าหน้าที่ได้ครับ ดังนั้นเมื่อพิจารณาเห็นชอบในวาระนี้แล้วควรมีมาตรฐานควบคุมความเสี่ยงเพื่อป้องกันการทุจริตในการสรรหาและบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับการออกข้อสอบการผลิต การตรวจสอบการประมวลผลควรใช้สถาบันการศึกษาของรัฐที่มีอยู่ที่มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีขึ้นไปเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของส่วนกลางต้องมีกระบวนการเก็บตัวผู้ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะดำเนินการสรรหาจะเสร็จสิ้น และถือปฏิบัติระเบียบด้วยว่าการรักษาความลับทางราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมทั้งการจัดเก็บข้อสอบจัดหาสถานที่ที่จะเก็บรักษาแบบทดสอบที่มั่นคงมิดชิดมีระบบรักษาความปลอดภัยโดยอย่างน้อยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดเวลาและการวางระบบกล้องวงจรปิดโดยรอบสถานที่เก็บข้อสอบ โดยที่มีการจัดเก็บไว้เพื่อรับการตรวจสอบด้วย เหนือสิ่งอื่นใดครับในทุกๆกระบวนการต้องสามารถตรวจสอบได้และมีหน่วยงานเฉพาะที่จัดตั้งมาจากส่วนกลางเพื่อทำการตรวจสอบมีการรายงานยังกลับมายังส่วนกลางด้วยครับ การกำหนดให้คณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พิจารณาและมีมติให้ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดโอนสังกัดไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดอื่นได้ในประเด็นนี้ก็มีความขัดแย้งในองค์กรอยู่มากพอสมควรซึ่งเป็นปัญหาที่เราเห็นแล้วก็เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งครับโดยเฉพาะตำแหน่งนักบริหารสายอำนวยการระดับต้นถึงสูง และตำแหน่งนักบริหารงานท้องถิ่นปลัดและรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ความขัดแย้งนี้เกิดจากการโอนย้ายข้าราชการระดับสูงหรือข้าราชการระดับ ตำแหน่งอื่นๆจากอบจที่หนึ่ง ในสมัยนายกอบจที่ได้รับการเลือกตั้งมาในสมัยนั้น แต่เมื่ออบจหมดวาระลงเมื่อนายกอบจที่ได้รับเลือกตั้งใหม่มาปฏิบัติงานก็เกิดข้อพิพาทข้อขัดแย้งเกิดขึ้นครับ นายกอบจจะสามารถใช้อำนาจพรบระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ในการออกคำสั่งเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ให้เป็นอำนาจของนายกอบจรวมถึงการตรวจสอบสอบสวนลงโทษทางวินัยด้วยกฎหมายข้อนี้ครับนายกอบจสามารถออกคำสั่งได้โดยไม่ต้องผ่านคณะกรรมการจังหวัด ในบางกรณีอาจจะมีการกลั่นแกล้งการกล่าวโทษ และนี่จึงเป็นสาเป็นเหตุผลที่ทำให้คณะกรรมการกลางมีมติโอนข้าราชการอบจไปยังอบจอื่นโดยนายกอบจ ต้องดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด สุดท้ายนี้ครับท่านประธานในการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลท้องถิ่น ผมขอเสนอให้ครอบคลุมไปยังพนักงานจ้างของท้องถิ่น ให้มีสิทธิ์เท่าเทียบกับพนักงานราชการครับเพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นอยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุดก็ควรได้รับสิทธิ์และประโยชน์เช่นเดียวกับส่วนกลางและส่วนภูมิภาคครับขอบคุณครับ